การผูกติดด้วยความเพลิน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกขุจึงชื่อว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองพระเจ้าข้า มิคชาละ รูปทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยตา อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ ถ้าหากว่า ภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้น เมื่อภิกขุเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นอยู่ ranunti ย่อมเกิดขึ้น เมื่อ ranunti มีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกติดด้วยความเพลินนั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง